กินเบียร์เข้าไปแล้วมึนมึน <laughs> มึนมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันอีกแล้วนะคะ เป็กกี้ ณ แวนคูเวอร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงกับผู้หญิงนะคะ ก็หมายเหตุไว้นิดนึงว่าดิฉันเพิ่งเลิกงานมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนครึ่งของที่แวนคูเวอร์วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก็เพิ่งเข้าวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะ แล้วก็ ดิฉันเพิ่งได้เบียร์มานะคะ อันนี้เป็น stout นะคะ stout เป็นเบียร์เข้มสีคล้ำนะคะ เราไม่ได้มีความรู้เรื่องเบียร์เยอะ แต่ว่าเราเป็นคนชอบดื่มลาเกอร์กับ stout ลาเกอร์ก็จะคือเราชอบสองอย่างตรงที่มันมันนุ่มนวลแล้วมันก็ดื่มง่ายนะคะ ลาเกอร์ก็จะใสๆ clear ๆเนาะ ดื่มแบบช่วงอากาศร้อนๆจะแบบ fresh ส่วน stout เนี่ยก็คือเป็นเบียร์ที่จะเหมือนดื่มกาแฟสำหรับเรานะ เรารู้สึกเป็นอย่างนั้น แล้วก็มันจะออกแบบ chocolatey coffee malty อย่างเงี้ย อันนี้ได้มาจากที่ บี ซี Liquor Store ก็อร่อยดีค่ะ สำหรับใครที่ยังเป็นผู้เยาว์อยู่ยังไงยังไงถ้าคุณจะดื่มก็ดูแลตัวเองนะ โอเค ก่อนเข้าเรื่องทุกครั้งดิฉันก็จะพูดเหมือนกันว่าข้อมูลใดๆที่ดิฉันพูดไป คุณจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะอย่าเชื่อทุกคำพูดที่ดิฉันพูด แล้วก็ในคลิปของดิฉันด้วยความที่หนึ่งมันเป็นช่องของดิฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ ก็ไม่เชิงขนาดนั้น แต่ก็จะมีคำหยาบคายอยู่บ้างนะคะ เตือนไว้ก่อนเผื่อว่ามันมีเอ่ออย่างที่เราเคยพูดไปในคลิปอื่นๆ แต่ว่าไม่ได้ลงลึกว่าเราทำงานที่ไหนอะไรยังไงเนาะก็คือมีแค่พูดแค่ว่าเราทำงานที่โรงแรม ใช่ก็ยังทำอยู่นะคะ ก็ทำงานที่โรงแรมเป็น full time แต่ว่าในวันหยุดที่เราหยุดจากโรงแรมเนี่ย เราหยุดสองวัน เราก็จะไป on call on call ก็คือการที่รอเขาโทรเรียกถ้าเขาต้องการตัว on call ที่ shelter คือมันมันเป็นเอ่อ non profit organization นะคะต้องขอโทษนิดนึงคือลืมเตือนไปอีกอย่างหนึ่งคือดิฉันจะพูดไทยคำอังกฤษคำนะคะ เพราะว่าสมองมันมันมันถูกใช้งานมาเป็นไทยคำอังกฤษคำไปแล้วนะ คุณต้องขอโทษด้วยสำหรับใครที่แบบต้องการให้พูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวหรือภาษาไทยอย่างเดียวเนี่ย ก็ sorry but not really anyways ทำงานมาเหนื่อยๆการจิบเบียร์เป็นเรื่องที่ดี เด็กๆอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเบียร์มันขมอะไรเงี้ย แต่ว่าพอน้องๆเอ่อรู้สึกว่าชีวิตแม่งขมกว่าเบียร์น้องจะเข้าใจความอร่อยของมันเว้ย anyways เอ่อตอนนี้นะคะดิฉันจะเล่าไปแบบกึ่มๆนะ นี่ก็คือเป็นการถ่ายแบบครั้งแรกที่แบบเมาๆนิดนึงนะคะ เอ่อก็ทำงานที่โรงแรมใช่ไหมคะ แล้วก็ทำงานที่ Women Center Women Center เนี่ยเป็น non-profit organization ดิฉันทำงานเป็นคุกอยู่ที่นั่นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะมีส่วนของที่เป็นโรงอาหาร เป็นครัวในการ ทำอาหารเลี้ยงผู้หญิงที่เข้ามาพักพิงใน shelter แล้วก็ที่เอ่อ organization นี้เนี่ย ตอนนี้นะปัจจุบันมีอยู่ สอง ครัวด้วยกันก็คือครัวสำหรับ shelter กับครัวสำหรับ drop in เราจะเรียกว่า drop in center นะคะ shelter คืออะไร shelter คือสถานที่ที่สนับสนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยรัฐบาล แล้วก็หาเงินสนับสนุนบริจาคอะไรเงี้ยอีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะ เป็นสถานที่ที่ให้บริการเรื่องเอ่อที่พัก ไม่ใช่ว่าที่พักแบบ full ที่พักอย่างนั้นนะ แต่ก็คือให้เตียง แล้วก็ให้สถานที่ที่มีหลังคาคลุมหัวว่างั้นเถอะ แล้วก็ให้อาหาร แล้วก็ให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การพวกซักผ้า หรือว่า provide เรื่องแบบการอาบน้ำห้องน้ำอะไรแบบนี้นะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหา อย่างเช่น คนที่เจอความรุนแรงในในชีวิตในครอบครัวที่บ้านหรือที่พักอาศัยหรือกับคู่ครองใดๆก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัย คุณสามารถโทรเข้าหา shelter แล้วก็เขาก็จะจัดการหาที่พักให้คุณ คือใน shelter เนี่ยโดย non ไอ organization ที่เราทำงานด้วยเนี่ย เป็น organization ที่เขาในภาษาอังกฤษนะคะ เขาพูดว่าเอ่อ non judgment environment we are supportive people and we are feminist because it's women center, right? So whatever you are, we support you. That's the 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 quote of it. I didn't quote it right, so don't try to be dramatic about it นะคะก็คือคือเขาก็จะเป็น environment ที่เป็น feminist แล้วก็ support ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนไม่มีการตัดสินกันนะคะ แล้วก็คือนี่คือการเกริ่นที่ทำ background ที่ทำงานก่อนเนาะอืมทีนี้เรื่องของเรื่องเนี่ย เมื่อมาประมาณ สาม อาทิตย์ สองสาม อาทิตย์ก่อน พอดีว่าได้ shift ทำงานที่ drop in ส่วนใหญ่เราจะเลือกทำงานที่ drop in เพราะว่าเรารู้สึกว่า shelter มันมีความวุ่นวายสูง วุ่นวายทางด้านแบบ mental นะคะ ไม่ใช่ทางด้าน physical ขออภัยไว้ณที่นี้เวลาฉันดื่มเบียร์หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์แล้วดิฉันจะหายใจหายใจแรงมากขึ้นนะคะ อาจจะได้ยินเสียงหายใจดิฉันหนักกว่าปกติ เอ่อพอดีว่ามีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเราเรียกเขาว่ามาม่าอาลีมาม่าอาลีเป็นผู้หญิงผิวสี ซึ่งเขาอายุเอ่อหลังจากที่ได้คุยกับเขาเขาอายุหกสิบแล้ว แต่ว่าก็ยังแบบยังยังน่ารักมาก แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารักมากๆเลยค่ะ คือพอดีว่าได้มีโอกาสทานข้าวกลางวันกับเขาช่วงเบรกแล้วก็คุยกันทั่วไปเนี่ยแหละ ทีนี้เขาก็เข้าเล่าให้ฟังว่า คือเราจะเรียกผู้หญิงที่มีปัญหาในชีวิตเรามาใช้บริการเอ่อของ organization นะว่า ladies หรือว่า women นะคะ คือมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาม่าอาลีรู้จักเนี่ย เอ่อเขาก็ถือว่าเป็น homeless แหละ แต่ว่าเราจะไม่เรียกเขาว่าเป็น homeless เนาะ เราจะเรียกเขาว่าเป็นผู้หญิง คุณผู้หญิง คือคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็ไปที่สวนสาธารณะไม่ไกลจากบ้านดิฉันด้วยนะ คืออยู่ใกล้ที่ทำงานเก่า ก็ไปแล้วเขาก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง คุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็อยากจะซื้อบุหรี่กับผู้ชายคนนี้ เรียกว่าผู้ชาย A แล้วกัน ปรากฏว่าผู้ชาย B ที่มาจากไหนไม่รู้ ก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ซื้อบุหรี่กับเขาล่ะ แล้วผู้หญิงคุณผู้หญิงก็บอกว่าไม่เอาอยากจะซื้อกับบุหรี่กับคุณผู้ชาย A คุณผู้ชาย B โมโห ใส่สนับมือคุณ แล้วต่อยเขาที่ขมับอะแล้วคุณผู้หญิงที่ที่มาม่าอาลีรู้จักอะก็ตาย ที่เรามาเล่าให้ฟังอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าหลาย ๆ คนที่อยากจะมาทำงานอยากจะมาเรียนอะคือมองภาพแวนคูเวอร์แคนาดาว่าไม่ได้มีความรุนแรงอะไรแบบนี้เกิดขึ้น คือมองแต่ความสวยงาม แต่ว่าไม่ไม่ค่อยมีใครมาพูดถึงหรอกว่ามุมหนึ่งของเมืองเนี้ย แม่งเป็นเมืองเหมือนแบบเหมือนแบบ Walking Dead อะคุณเต็มไปด้วยซอมบี้คนติดยาที่แบบเดินกันแบบ มันเขาเดินกันอย่างนั้นจริงๆนะคุณดิฉันเดินไปทำงาน ลงบัสแล้วต้องเดินหนึ่งบล็อกเพื่อไปที่ทำงาน คือมันเป็นถนนที่แบบเวลาคุณเดินอ่ะ คุณจะต้องแบบเตรียมพร้อมว่าเหี้ยอะไรเกิดขึ้นอ่ะกูก็ต้องแบบวิ่ง ไม่วิ่งกูก็ต้องสู้ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะแล้วก็มันไม่ใช่ความสวยงามที่อยู่ในสื่อการท่องเที่ยว มันเป็นอีกมุมหนึ่งที่มันมีอยู่ แล้วก็สิ่งที่น่าอดสูก็คือตอนที่ดิฉันเข้าไป orientation วันแรกที่ Women Center นะคะ Excuse me I burp แก่แล้ว น้องๆ คนไหนที่ยังอายุไม่ค่อยเยอะอะเนาะน้องจะไม่เข้าใจว่าพออายุเยอะขึ้นแล้วกินเบียร์อะไรฟองๆแบบเนี้ย น้องก็จะเรอนะคะ มันมันเป็นอาการธรรมชาติของร่างกาย แต่พี่ก็ยังกินเพราะว่าชีวิตแม่งขมกว่าเบียร์น้อง ฉันจะไม่ขึ้นคำเตือนการดื่มสุราทั้งสิ้นนะ มันเป็นชีวิตคุณต้องคิดเองได้แล้วนะ ถ้าคิดเองไม่ได้ก็ก็ fuck มันก็ fuck up แล้วก็ learn from it โอเคอืมคือเนี่ยแหละ แก่แล้วก็ลืม พูดพูดแล้วก็ลืม คือเรามาเล่าให้ฟัง เพราะเรารู้สึกว่า พอเราได้คุยกับมาม่าอาลี่อะแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าตำรวจที่ทำเคสเนี้ย ที่คุณผู้หญิงโดนต่อยแล้วก็ตายเนี่ย คือเขาก็เล่าให้ฟังว่าปัจจุบันเนี้ยความรุนแรงต่อผู้หญิงเนี่ยที่เกิดกับผู้หญิงนะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคุณ ซึ่งเราอยากให้ทุกคนที่มาใช้ชีวิตเนี่ย อย่าได้ชะล่าใจว่า อ๋อ นี่แคนาดาไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้น มันคุณสามารถเดินตอนกลางคืนได้โดยไม่มีอันตราย คุณคือแคนาดาเป็นถือว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัย แล้วก็เราเคยเดินตอนกลางคืนมานับครั้งไม่ถ้วนตอนแบบเที่ยงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยฉันเดินกลับบ้านบางที หรือว่านานๆทีต้องนั่งรถ night night bus นะคะ ก็คือเป็นบัสรอบกลางคืนก็มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วที่ทำแบบนั้น แต่ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เราอยากให้ทุกคนรับรู้ เราอยากสร้าง awareness ว่าเฮ้ยมันมีสิ่งนี้อยู่ อย่าชะล่าใจ เวลาคุณเดินไปไหนมาไหนกลางคืนเปลี่ยวๆคนเดียวเนี่ยให้เตรียมตัวให้ดี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะต้องพร้อมที่จะหาทางหนีที่ไล่ให้ได้อะคุณ เราถึงเคยพูดไปในคลิป คลิปไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ขอโทษทีสมองปะท้องมาตอนนี้ แต่คือเราเราจะบอกทุกคนว่าที่เข้ามาปรึกษาเราด้วยนะว่าเออถ้ามีเวลาว่าง หรือว่าถ้าแบบคุณพร้อม support ตัวเองในระดับนึงเนี่ย ไปเรียนมวยไทยหน่อยดีไหม มันช่วยได้นะคุณ อย่างน้อยคุณก็รู้สึกรู้รู้จักการแบบป้องกันตัวเองหน่อยไหมเออฝึกกล้ามเนื้อตัวเองหน่อยไหมอะไรเงี้ยเผื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น คุณจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ แล้วก็ความรุนแรงเนี่ยถามว่าเราเคยประสบไหม เราไม่ได้ประสบว่ามีใครมาทำร้ายหรือเราไปทำร้ายใคร แต่ว่าเราก็มีประสบการณ์อันนึงที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังเหมือนกัน เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะคะ ดิฉันทำงานอยู่ที่ร้านฝรั่งที่สปอนเซอร์ดิฉัน แล้วมันเป็นวันที่ยุ่งมากๆ จำได้ว่ายุ่งนรกแตกเลยอะคือ station ดิฉันเป็น station ที่ยุ่งที่สุดในรอบ ห้า ปีที่อยู่ๆแม่งก็ยุ่งขึ้นมา แล้วก็ดิฉันก็เหนื่อยมาก เหนื่อยจนแบบไม่อยากจะพูดภาษาอังกฤษแล้ว ก็คือกลับบ้านนี่คือแบบเขาจะเรียกภาษาอังกฤษจะเรียกว่า resting bitch face นะคะ ก็คือเป็นหน้าแบบหน้านิ่งอะหน้าแบบ bitch อะแต่คือกูแค่เหนื่อยนะคะ ก็คือจากบ้านเนี่ยไปจะใช้เวลาเดินประมาณ สิบ นาทีไปที่สถาสถานีรถไฟ ซึ่งพอตอนกลางคืนเนี่ยมันไม่ได้มีบัสผ่าน คือปกติดิฉันจะนั่งบัสกลับบ้าน เพราะว่าพอลงบัสปุ๊บเนี่ยเดินประมาณ สาม นาทีจะถึงบ้าน แต่ถ้าเป็นนั่งรถไฟเนี่ยจะต้องเดินขึ้นเนิน สิบ นาที แต่ว่าวันนั้นอ่ะมันไม่มี choice เพราะว่ามันดึกแล้ว การนั่งรถไฟกลับบ้านเป็นตัวเลือกที่เร็วที่สุดก็ทำแบบนั้น ก็นั่งรถไฟถึงบ้านปุ๊บก็ลงมา ลงรถไฟตรงสถานีปุ๊บ ปรากฏว่ากลางคืนอ่ะบางทีมันจะมีคนไร้บ้านหรือว่า homeless เนี่ยเขามายืนแถวๆหน้าสถานีรถไฟเนี่ยแหละ แล้วเขาก็จะขอตังแบบเศษตังเขาจะเรียกว่า change can I have some change do you have some change something like that ซึ่งเราอ่ะเหนื่อยมาก เราก็เอามือซุกกระเป๋าเพราะว่ามันหนาว เราก็ใส่หูฟังเพลงอยู่ แล้วก็บอกว่า I don't have any change แล้วฉันก็เดินแบบเดินเลี่ยงอ่ะ คือเดินเลี่ยงผ่านไป ผู้ชายคนนั้นก็เป็นคนหนุ่มนะคุณ แต่ก็แบบเหมือนแบบขี้ยานิดๆอะไรเงี้ย ก็เป็นฝรั่งขาว แล้วก็ใส่ hoodie ตัวตัวสูงกว่าดิฉัน เขาไม่ได้ฟังดิฉันว่าดิฉันไม่มีตังเงินสด คือสังคมที่เนี่ยเขาใช้เงินเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตกันส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยพกเงินสด ถามว่ามีเงินสดไหมมันก็มี แต่ว่าไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้เหมือนบ้านเราที่ใช้เงินสดเป็นหลัก เขาก็เดินตามดิฉันเว้ย เดินตามมาประมาณสิบเมตรอะฉันก็เดินเดินแล้วฉันก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามีคนเดินตาม ดิฉันก็เลยลองหยุดเดินเพื่อให้เขาอ่ะให้ผู้ชายคนนั้นเดินผ่านดิฉันไปแล้วฉันดิฉันถึงจะเดินต่อ ปรากฏว่าแม่งไม่เดินเว้ย ดิฉันก็เลยเดินต่ออีกนิดนึงแม่งเดินตาม นี่คราวนี้ดิฉันหยุดเลยเขาพอรู้แล้วว่าตามดิฉัน แล้วดิฉันไม่ชอบเพราะดิฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย ถ้าตามไปถึงบ้านดิฉันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมดิฉัน สิ่งที่ดิฉันทำดิฉันไม่ได้แนะนำให้ทุกๆคนทำตามนะคะ แต่ว่าณเวลานั้นนะปัจจัยทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันทำให้ดิฉันตัดสินใจ ทำแบบนั้นไปก็คือดิฉันหันไปมองเขาเว้ยแล้วมองแบบว่ามึงจะเอายังไงคือไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยนะคุณเพราะว่าดิฉันเหนื่อยมากไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษต่อได้เนี่ยในเวลาขนาดนั้นเหนื่อยมากจริงๆดิฉันหันไปมองแล้วมองเงี้ยมองแบบมองดุอะแล้วดิฉันก็เดินค่ะดิฉันเดินเข้าไปหาผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นก็พยายามแบบหลบเบี่ยงไม่กูไม่เบี่ยงกูเบี่ยงตามมึงเลยอะมึงเบี่ยงทางไหนกูเบี่ยงทางนั้นน่ะดิฉันก็เดินไล่เลยค่ะจนกระทั่งเขาวิ่งหนีดิฉันไปเลยซึ่งดิฉันก็โอเควิ่งหนีแล้วใช่ไหมโอเคไม่มาเนาะเออถึงเดินกลับบ้านนั่นก็คือวิธีที่ฉันใช้ก็ไม่รู้ว่าเป็นวิธีที่ดีหรือเปล่าอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านั้นหรือว่าวิธีที่ communication เกิดขึ้นแต่ว่าณวันนั้นดิฉันเหนื่อยมากแล้วดิฉันไม่อยากคุยกับใครแล้วนะคะอยากจะกลับบ้านอาบน้ำอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราเล่าให้ฟัง แล้วก็มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นเยอะมากในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเช่นถ้าคู่ครองของคุณทำร้ายคุณหรือว่ามีเหตุปัจจัยที่จะทำร้ายคุณเนี่ยในสถานการณ์ฉุกเฉินที่อันตรายเสี่ยงภัยเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะแนะนำให้คุณโทรหาหนึ่งเก้า เก้า เก้าหนึ่ง nine one one nine one เออเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะก็คือโทรแจ้งตำรวจแต่ถ้ามันไม่ได้วิกฤตขนาดนั้นมันก็จะมีมันก็จะมีเบอร์โทรต่างหากให้โทรหาหรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัยทาง organization ที่ดิฉันทำงานให้ด้วยเนี่ยเขาก็รับเขาก็คือเขาก็คือรับคนเข้ามาอยู่ใน shelter ซึ่งเอ่อ concept ของของที่ทำงานดิฉันเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่มีผู้หญิงคนไหนโดน turn down turn down ก็คือเหมือนแบบถูกปฏิเสธในการช่วยเหลือคือต่อให้เขาไม่มีเตียงรองรับคุณเขาก็จะพยายามประสานงานหา shelter อื่นๆให้นะคะการทำงานที่ shelter ของดิฉันเนี่ยถือว่าเป็นงานที่มันไม่เหมือนกับทำงานร้านอาหารที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องกำไรผลประโยชน์การขายยอดขายอะไรเงี้ยตลอดเพราะว่ามันเป็น non-profit organization แล้วก็มันเป็นการเรียนรู้ community นะตรงนั้นการ support กันการช่วยเหลือกันเงี้ยคือเขาจะเปิดรับคนทุกทุกรูปแบบเลยถ้าคุณไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงจริงๆอ่ะคนที่มาเป็น staff ส่วนใหญ่ก็จะแบบก็ก็เป็นผู้หญิง positive นะคุณแต่ว่าบางทีถ้าเป็นคนแบบว่า mental illness อย่างเงี้ยหรือว่ามีความบกพร่องทางจะเรียกว่าอะไรดีอะทางด้านจิตวิทยาเหรอ บางคนแบบเพ้อเจ้อพูดแบบ blah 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 อย่างเงี้ยก็มีแต่ถามว่าเราก็ให้โอกาสทุกๆคนเพื่อมาทำงานเพื่อที่จะมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองแล้วก็รู้สึกได้ว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นงานที่ถามดิฉันมันคือมันคือ challenge อย่างหนึ่งเลยที่แบบไอ้เหี้ยกูจะดีลกับคนคนนี้ยังไงวะอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างล่าสุดที่ไปทำงานอะค่ะเพื่อนร่วมงานของดิฉันเอ่อตวงเขาเรียกว่าอะไร ingredients อะค่ะส่วนประกอบสำหรับการทำมัฟฟินคือที่ drop in shelter เอ่อที่ drop in center เนี่ยเราจะทำอาหารเลี้ยงคนมื้อหนึ่งมื้อเช้าจะทำเลี้ยงคนประมาณร้อย ยี่สิบ คน แล้วก็มื้อกลางวันเราจะทำอยู่ประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ แล้วแต่ช่วงนะคะ แล้วก็มื้อเย็นเราไม่มี แต่ถ้าวันไหนมีกรุ๊ปที่มาทำงานมาทำกิจกรรม เราก็จะเตรียมตามจำนวนกรุ๊ป แต่เราจะมี snack ระหว่างหลังจากที่เสิร์ฟอาหารกลางวันแล้ว คือเพื่อนร่วมงานดิฉันก็ plan ว่าวางแผนไว้ว่า เออ จะอบมัฟฟินเป็น snack แล้วถ้าเหลือเนี่ยก็จะทำเป็น breakfast เป็นอาหารเช้าในวันรุ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เขาก็ตวงใส่ถังใหญ่ๆไว้ แล้วทีเนี้ยปรากฏว่าเราต้องการถังเนี้ยไปใช้ใส่สลัด ก็เลยบอกเพื่อนร่วมงานอีกคนนึง ซึ่งเขาไม่ได้ทำงานที่นี่บ่อยๆ นานๆที่จะโผล่มา บอกว่าเออ ถ้ายังไงจะต้องใช้ถังเนี้ยในการใส่สลัดใช่ไหม เอาก็ dump ทุกอย่างในเนี้ยใส่ลงในถังเล็กลง เราจะเรียกว่า downsizing นะคะ ก็คือก็คือเปลี่ยนถ่ายภาชนะให้มันเล็กลง ให้มันเหมาะกับขนาดของของที่คุณมีอยู่ ให้ downsizing สิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นทำแทนที่จะหยิบภาชนะอันใหม่มาเพื่อมาใส่เอ่อ ingredients ของมัฟฟินเนาะนาง dump ทุกอย่างลงไปในถังแป้ง คือในครัวที่ทำอาหารแบบ professional นะคะ มันจะมีถังของพวก dry ingredients ก็คือแบบพวกถังแป้ง ถังข้าวสาร ถังน้ำตาลอะไรเงี้ยแยกต่างหากไว้ มันมีถังแป้งอเนกประสงค์อยู่ ซึ่งควรจะเป็นแค่แป้งอย่างเดียวแต่ผู้หญิงคนนี้เขา dump ทั้งหมดเนี้ยที่มันมีน้ำตาล มีผงฟู มีอะไรต่างๆนานาอยู่ในนั้น mix แล้วเนี่ย ลงไปในถังแป้ง all purpose flour ถ้าเป็นครัวปกติหรือเป็นร้านอาหารนะนะคะ คุณโดนด่าแบบด่าลั่นร้านนะคุณ ด่าแบบ what the fuck did you do you know what have you done are you fucking idiots you fucking idiots you know มันมันจะต้องมีอะไรแบบนี้โผล่ขึ้นมาแน่ๆแต่เพราะว่ามันเป็น non-profit organization สิ่งที่เพื่อนร่วมงานดิฉันและดิฉันทำได้คือเดินเข้าไปในใน walk-in freezer เอ่อ not walk-in fridge แล้วก็แบบ <laughs> นั่นคือสิ่งที่พวกเราทำได้ เราไม่สามารถไปแบบว่าไปแบบชี้หน้าได้ว่าคุณทำงานผิดพลาดนะ คือเราบอกเขาได้ว่าอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ แต่ก็อย่าทำอีกนะ อะไรแบบนี้เราเราจะไม่สามารถไปแบบว่าใจร้ายใส่เขาได้อะที่นี่แม่งตลกมากในการพูดแบบภาษาการพยายามแบบแปลเป็นภาษาไทย เพราะในหัวคือแบบ คุณไม่สามารถไปไป mean ใส่เขาได้อะ mean ก็คือแบบใจร้ายเลยนะคะ มันยากเนาะ ฉันก็ไม่รู้ว่าที่พูดพูดไปทั้งหมดเนี่ย จะใช้ได้หรือเปล่า อาจจะได้ตัดใหม่ หรืออาจจะได้อัดใหม่ แต่ก็ ก็คือประเด็นก็คืออยากจะให้ทุกคนอะระวังตัวไว้เวลาคุณมาแคนาดา ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม มันมีคนบ้าๆบอๆเยอะที่นี่นะคะ เพราะว่าตรงที่ทำงานของเราอะเรา มันจะเรียกว่าถนนเฮสติงนะคะ แถวๆไชน่าทาวน์ก็คือไชน่าทาวน์แหละเฮสติงกับเมนเนี่ยเป็นจุดที่มีคน homeless เยอะมาก แล้วก็มีความบ้าบอเกิดขึ้นเยอะนะคะ มีคนใช้ มีคนเสพยาแล้วใช้ยา เยอะ คุณสามารถเดินไปตามถนนแล้วคุณอาจจะเห็นคนแบบอยู่ตามซอกหลืบที่แบบกำลังปักเข็มใส่แขนตัวเองอยู่เงี้ย ซึ่งสิ่งที่ดิฉันรู้สึกน่าเศร้าและรู้สึกโมโห ในที่ในขณะเดียวกันก็คือยาเหล่านั้นที่คนพวก homeless เขาใช้เนี่ย ถูกได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนะคะ ที่ดิฉันรู้เพราะอะไร เพราะว่าดิฉันทำงานใน non-profit organization ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลส่วนหนึ่งใช่ไหม ในวันที่ orientation นะคะ มันมี เกี่ยวกับ โควิด protocol ก็คือถ้าสมมุติว่ามีคนที่เข้ามาใช้บริการใน drop in center หรือ shelter ก็ตามแล้วมี symptom มีอาการของโควิดเนี่ย เราจะแยกห้องให้คนเหล่านั้นอยู่แบบแยก isolate แล้วก็เรียกรถพยาบาลหรือหน่วยพยาบาลมาเพื่อที่จะตรวจเขาหรือว่ารับเขาไป quarantine อะไรก็แล้วแต่ ในระหว่างที่รอรถรถพยาบาลเนี่ยหรือหน่วยพยาบาลหรือรอผลตรวจเนี่ย ถ้าคนคนนั้นบุคคลคนนั้นต้องการใช้ยา เราจะ provide ให้นี่คือมาจากปาก เอช อาร์ ของดิฉันเลยนะคะ Human Resource ที่บอกเลยว่า we will provide their drugs if they need it. It's better for them and for us as well in terms of safety. They, she said like that and I was like, what the fuck is that where our tax end up with? นั่นคือส่วนหนึ่งของภาษีพวกเราที่เราจ่ายกันแบบเลือดตากระเด็น แล้วคนเหล่าแล้วก็รัฐบาลเอาไปซื้อยาหรือซื้ออะไรแบบเนี้ย ซึ่งโอเคเราก็เข้าใจแหละ แต่แบบมันไม่ใช่สิ่งที่ เรารู้สึกเห็นด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็มีอยู่ แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าคุณอยากจะย้ายมาที่แคนาดานะคะ หรือแวนคูเวอร์เนี่ย homeless ที่แวนคูเวอร์ถือว่าเยอะที่สุด เพราะว่าเป็นเมืองที่อุ่นที่สุด แล้วคุณอย่าตกใจไปว่า homeless เนี่ยเขาจะไปอยู่ไหนหน้าหนาว หน้าหนาวเขาก็ไปอยู่ใน shelter นะคะ ซึ่งก็เป็นแบบนี้ <sighs> ใจความทั้งหมดทั้งมวลคืออยากให้ทุกคนอะระวังตัว แล้วก็หาข้อมูลเยอะๆ หาข้อมูลในด้านไม่สวยของเมืองไว้ด้วยว่า ด้านมืดของมันมีอะไรอยู่นะคะ อาชญากรรมมันไม่ได้มีสูง แต่ถามว่ามีอยู่ไหม มันมีอยู่ การที่คุณจะมาแคนาดา หรือมาอยู่แวนคูเวอร์มาทำงานมาเรียนใดๆก็แล้วแต่ เรารู้สึกว่าการให้ข้อมูลด้านที่ไม่สวยหรูอยู่เนี่ย มันน่าจะช่วยให้คุณเข้าใจเมืองที่คุณกำลังจะไปอยู่ไปใช้ชีวิตได้มากขึ้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องทางของดิฉันไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ดิฉันทำคอนเทนต์ต่อไป ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อเนาะ เพราะว่ายังไม่มีวันหยุดเลย เออ เหนื่อยเหลือเกิน แต่ว่าก็ยังต้องทำต่อไป เอ่อ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เลือกที่จะกดปุ่ม subscribe ให้ดิฉัน มันมีความหมายต่อดิฉันมากเลยนะคุณ มันบอกว่า โห มีคนตามกูด้วย อ้า นะคะก็มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยยังไง อยากจะคุย อยากจะพูดคุยเนี่ย สามารถ message มาได้ทาง Facebook นะคะ Facebook Messenger นะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้น profile name ให้นะคะ เอ่อ มีคำถามอะไรพิมพ์คำถามมาเลย ไม่ต้องรอหรือว่าอย่าเปิดประเด็นมาแค่ว่าพี่ครับพี่คะ เราเงียบหายไปคือแบบคุณ กว่าดิฉันจะตื่นมา คือเราเป็นคนติดมือถืออย่างที่เคยพูดไปในคลิปก่อน มีอะไรพิมพ์มาเลย ถ้าดิฉันสะดวกตอบดิฉันก็ตอบเลย ถ้าไม่สะดวกตอบดิฉันก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวมาตอบนะคะ อะไรอย่างนี้ เข้าใจไหม ไม่ต้องเกรงใจเนาะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับคนที่ดูนะคะ แล้วก็ แค่นี้แหละค่ะ บาย